สวัสดีครับ ในวันนี้ ได้ลูกลอยมาอีกตัวหนึ่ง ลูกลอย อัตโนมัตินะครับในห้องน้ำ ไม่รู้จะ พูดยังไงดีว่าคน คิดหาทำไปเรื่อยเฉยนี่ คนขี้เกียจหรือว่าคนขี้หลงขี้ลืม เวลาเราเปิดน้ำเข้าไว้ มันก็จะล้นทิ้งอยู่ทุกทีอันนี้เป็น ก๊อกน้ำแบบ ฝักบัวเป็น วาล์วลอยนะฮะวาล์วลอยติดผนังสำหรับ ใช้ฝักบัวอาบน้ำ ทีนี้ฝักบัวอาบน้ำเราไม่ค่อยถนัดน้ำมันออกน้อย ก็เลยคิดดัดแปลง จะใช้สวิตช์ลูกลอยตัวนี้ เนี่ยได้มาอีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้ท่อ แข็งนะฮะดัดได้ แบบนี้เพื่อ เวลาเปิดน้ำ อาบน้ำเสร็จเปิดน้ำเข้าไว้เนี่ยมันก็จะไม่หลงไม่ลืมน้ำไม่ล้นทิ้งนะฮะเป็นข้อต่อ3ทาง ข้อต่อ3ทางอันนี้จะเข้าผนัง ส่วนอันนี้ก็จะต้องถอดออกวาล์วน้ำตัวนี้นี่ใช้มา40กว่าปี นานมาก โอ้ทำไมมันฝืดจังครับ นานมาก โอ้ยเศษสิ่งสกปรกสนิม วาล์วแบบ ท่อ PVC โอเคอันนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ ถ้าไม่อยู่ก็ หาวิธีแก้โดย เพิ่มยางเข้าไปอีก ชั้นหนึ่ง นะแล้วเปลี่ยนมาใส่นี้ ให้ตัวนี้ ยางก็ให้มาขนาดนี้ โอเค อันนี้ดัดได้ก็เราสามารถปรับระดับได้ อยากให้น้ำเยอะก็ให้มันสูงขึ้นมา อยากให้น้ำมัน ประมาณนี้ก็โอเค เราสามารถปรับได้นะครับ ทีนี้เรามีฝา ถ้าเรามีฝาปิดเพื่อกันเศษผงเศษ ขี้จิ้งจกหรืออะไร เราก็ยกอันนี้ปิดฝาได้ โดยปิดวาล์วเขาไว้นะครับ เดี๋ยว นี่ โอเคเลยนะครับ นี่โอเค อันนี้ฝักบัวก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็ใช้ได้สองอัน สำเร็จเรียบร้อย ถ้าเราจะปิดฝาเพื่อไม่ให้ยุงมาไข่ เราสามารถปิดได้แล้ว โดยปิดวาล์วก่อน อย่างนี้นะครับ นี่ ก็จะไม่มีเศษสิ่งสกปรกมัน ร่วงหล่นลงไป โอเคนะครับสวัสดีครับ